สวัสดีครับ ผมสเปซ่านะครับคอรัมนิดหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอังคารกลางสัปดาห์นะครับที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับแม้อาจจะไม่เยอะเท่าที่เราเคยติดตามกันนะครับวันนี้ครับในส่วนของบทวิเคราะห์สองคู่ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกเอเชียเปอร์เซียนกัลฟ์โปรลีกอิหร่านและฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า ครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลลีกเอเชียเปอร์เซียนกัลฟ์โปรลีกอิหร่านนะครับเป็นการเจอกันระหว่างโซฟอาหารเปิดบ้านพบกับนาซาจีเกตบอลชื่อชั้นของทางเจ้าบ้านโซฟอาหารดูดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าผลงานภาพรวมซีซั่นนี้ตกลงไปเยอะมากครับและตอนนี้สถานการณ์ลอยตัวนะครับฟอร์มช่วงหลังไม่นิ่งนะครับและปัญหาหลักคือเกมรุกที่ฝืดเป็นอย่างยิ่งนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยยิงได้เพียงแค่หนึ่งประตูนะครับวันนี้ครับเจอกับทางนาซาจีนะครับซึ่งฟอร์มซีซั่นนี้ภาพรวมเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับและพวกเขาเนี่ยเป็นบอลที่เล่นแบบรู้ตัวเองนะครับยามเป็นบอลรองค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับแท็กติกรับรอโต้เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับในยามที่สถานการณ์ลอยตัวนะครับและเจ้าบ้านเป็นบอลที่เกมรุกไม่ดุมาเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางนาซาจีนะครับมองว่าเกมแบบนี้พวกเขาจะมีหนึ่งแต้มติดมือกลับออกไปได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางนาซาจีนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม สี่ นัดสุดท้ายนะครับเป็นการเจอกันระหว่างนาซิอองนานทีมแห่งอุรุกวัยเปิดบ้านพบกับบรากันติโนทีมเยือนจากลีกบราซิลคู่นี้ตัดสินเข้ารอบกันโดยตรงครับโดยภาพรวมเนี่ยนาซิอองนามเกตบอลอาจจะไม่เหนือกว่านะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงเวทีนี้แล้วก็การเล่นในบ้านพวกเขายังค่อนข้างวางใจได้นะครับวันนี้ครับเจอกับทางบรากันติโนนะครับซึ่งเป็นทีมจากบราซิลซึ่งอาจจะมีเกมรุกแล้วก็ความหวือหวาค่อนข้างเยอะนะครับแต่พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่นิ่งนะครับแล้วก็ประสบการณ์รายการนี้ค่อนข้างเยี่ยมครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่บรากันติโนครับเป็นต่อ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมแนะเชียร์สองหน้าของทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่านาซิอองนานจะไม่แพ้คาวรังเป็นอย่างน้อยเชียร์บอลลองเชียร์ทางนาซิอองนานนะครับสวัสดีครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคือวันอังคารนะครับเชียร์นาซาจีและเชียร์นาซิอองนานนะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆหัวรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ